เอาแล้วครับ น้องเขาได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่นะครับ สวยงามนะครับผม
เขาไกลยิ่งตัวใหญ่กล้อง
ขอบคุณน้าเขามากครับที่แชร์หมายมาให้ข้างหลากหลายนะครับ มีทั้ง ยี่สก มีทั้งตะโกกนะครับ มีทั้งปลาพรมนะครับ ตะเพียนปลานิลมีหมดนะครับหมายนี้ ถือว่าสวยงามนะครับ ครับกับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Max Thailand Fishing on Tour นะครับ ครับวันนี้พาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาตกปลาหน้าดินกันที่ คลองประเวศนะครับ คลองประเวศบุรี คลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ที่ บ้านโพ เดี๋ยวผมขอดู แป๊บนึงนะครับ ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหมายนี้ก็เป็น เพิ่งเคยมานะครับได้พิกัดมาจากช่อง น้าเหยื่อเมืองน้ำดำนะครับก็ขอขอบคุณช่องน้าเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผม เอารูป หน้าช่องของน้าแกลงไว้ให้นะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปติดตามช่องน้าได้ครับเขาก็จะปักหมุดหาหมายสวยๆมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูเหมือนกันครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ ช่องน้าเขาด้วยนะครับ ครับมาถึงตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วครับตอนนี้ 11:55 นะครับ ออกมาสายเลยครับเมื่อเช้าติดปัญหาครับรถ สตาร์ทไม่ติดนะครับกว่าจะออกมาได้ เสียเวลากันเลยครับตอนนี้ 11:55 นะครับจะเที่ยงเพิ่งมาถึงครับ ก็มีนาๆเข้ามาตกกันหลายท่านนะครับเดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศหน้าหมายอีกทีครับ เดี๋ยวไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันนะครับเดี๋ยวลงเบ็ดกันไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับตอนนี้ ฝนก็มืดมาตั้งเขามาแล้วครับ ลงเริ่ม ลงเม็ดแล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมกันหรือไม่ครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็จะหาหมายมาฝากแม่ไม้ใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับส่วนพิกัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้เช่นเคยครับ ตรงคอมเมนต์แล้วก็คำอธิบายในคลิปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมภาพบรรยากาศตกปลาการตกปลาในวันนี้กันนะครับ ครับมาผสมเหยื่อกันครับนี่ก็ เหยื่อผมครับตัวนี้เป็นหัวตาลนะครับถุงเดิมที่ตกอาทิตย์ก่อน น้ำตกได้เลยครับ ครับโอเคแล้วครับ ประมาณนี้ ผมตกครับผู้ชมเดี๋ยวไปลงเบ็ดชุดแรกกันนะครับตอนนี้เที่ยง 20แล้วครับ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะ ได้มุมเดียวจริงๆครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็เป็น ลำบ่มของผมนะครับตัวนี้สูตรหัวตาลนะครับกำลังทำเทสอยู่ ตะกร้อขนาด3เซนนะครับตัวเบ็ด3ตัวเบอร์ 0.8 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันครับ ครับโอเคครับรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ฝนก็มืดมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า บรรยากาศหน้าหมายครับ นี่ก็มี นะ มาตกกันหลายท่านนะครับ หลายทีมงาน ฝั่งนู้นกำลังเยอะเลยครับ ครับ หน้าหมายก็ พอจอดรถได้นะครับแต่ตรงนี้จะเป็น ทางเข้าบ้านเขาก็ จอดชิดๆหน่อยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเดี๋ยวจะไม่มีหมายตกกัน นั่นนะ โน้นแล้วครับฝั่งโน้นนะครับของนาเขา มาแล้วครับเป็นยี่สก สวยงามครับ
ยี่สกใหญ่ป่ะ
ไซโลครับ
มาแล้ว
นี่ครับคนที่บอกหมายมานี่ครับช่องน้าเขาเดี๋ยวผม วางหน้าช่องไว้ให้ฝากเขาไปติดตามน้าเขาด้วยครับ ช่องเหยื่อเมืองน้ำดำนะครับ ครับก็จะแชร์หาหมายสวยๆอย่างนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะครับ ปักพวกจุดแชร์ทุกหมายครับ <laughs> โอเคครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สายย้อนแล้วพี่ สายย้อนแล้ว
อยู่
อยู่แล้วครับ อะไรครับ มาแล้วตัวแรกพี่บัตรประเดิมนะครับ
ก็คือ
ตะโกรก
ปลาตะโก โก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 
ใส่พอได้เลยนะครับ
มาแล้วครับแต้มแรกก็มาแล้ว
<laughs> ผมวัดไม่อยู่นะครับเมื่อกี้ตะโกกครับ
ปลาอะไรนะ ตะโกก
มาดูหน่อย
แต้มแรกก็มาแล้วของเขาดึงแป๊ดเลยเขา
เนี่ย สวยงามครับผมชมตัวต่อไปครับ มาแล้วครับ
ตะปี
ปลารับแขกนะครับตะเพียน ยิวขึ้นมา2-3 แต้มแล้วครับไม่ได้ถ่ายนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับผมฟ้ามันปิดนะครับ เราลุ้นต่อไปครับบรรยากาศยามฝนตกนะครับ
จะบอกนะว่าหลุดไป
อยู่
เอาแล้วครับมาแล้ว
มาครับมาแล้วครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม
มันนั่นไปแล้ว เสียลมมาก นึกว่ายี่สวยเลย ฮะ
มาแล้วครับท่านผู้ชม หลังฝนหยุดนะครับ
โอ้โห
ตะโกนะครับผม สายนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชม สวยงามครับรอชมต่อไปนะครับผม โอเคครับเริ่มมาแล้วครับ
ตะเพียน
มาอีกแต้มครับท่านผู้ชมตะเพียนนะครับ ไปประมาณนี้ครับ อากาศปิดมากครับตอนนี้ฝนตกมืดไปหมดเลยครับตอนนี้ ก็อย่างนี้นะครับ ก็เราลุ้นครับอีกสักพักนะครับ ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พอได้แต้มให้ชมอยู่นะครับ ชมตัวต่อไปครับผม มาชมของน้าเขาก่อนครับ เขาได้ปะ ปักหน้าไม้ข้างๆนะครับ มาแล้ว
ไม่ได้ปลาตัวใส่โล
ให้แต้มแล้วครับ
ถึงไหม ได้ไหมนี่
สวยงามนะครับขนาดฟ้าปิด
เนี่ย พอดีอะพอดีลาบต้องลาบอย่างงี้
สวยงามครับผม
ดีเลย อ้าวลืมไป
นี่ครับ
นี่เดี๋ยว
สวยงามเลยครับ
สับกล้องตรงไหนวะเอา
ของเรารอลุ้นต่อไปครับผม
นี่น้าเขาได้ไหมเนี่ย ปลายี่สกปลายี่สก
ยี่สกไซส์สวยๆเลยครับ
ไซส์9 ขีด8 ขีดได้มั้งพอดีลาบ
นี่
นี่เห็นไหมนะน้าเขาได้นี่
ผมยังเงียบอยู่นะครับรอลุ้นต่อไปครับผม
ตะโกกเหรอ
เป็นตะโก
โอ้ยยกเลยน้องเลย โอ้ยปลาอะไรวะ
อุ้ยปลาพรม
เออปลาผม
ท่านผู้ชมครับ ปลาพรมก็มีนะครับหมายนี้ สวยงามเลยครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ เป็นเม็ดโฟมนะครับ สวยงามครับ มีปลาหลากหลายมากนะครับหมายนี้ หมายธรรมชาตินะครับ ปลาเริ่มขึ้นแล้วครับฝนหยุดไปฝนเริ่มขึ้นอีกแล้วครับ ฝนฝั่งนู้น เรามีเวลาอยู่ครับอีกนิดนึง
โอ้โห
รอลุ้นครับ อยู่ไหม
เอา
อยู่ไหม
อยู่
บัดอยู่ครับ เป็นปลาอะไรครับ
พักไหม หันนอก
มาแล้วครับตะโกครับผม ไม่แต้มนะครับฝนก็ยังตกนะครับ เสียดายอากาศปิดนะครับ
มาแล้วครับตะโก
นี่ครับผลงานวิบัตินะครับ ตะโกกตะโกก ถ่ายรูปหน่อย
ตะโกกครับยั่วพี่ไผ่ดีกว่าเรา
นี่หรอก นี่หรอก
ตะโกกตะโกก
ตะโกกมาแล้ว ชมตัวต่อไปครับผม อีกสักไม้นะครับตอนนี้ประมาณ บ่าย 3:30 นะครับ ลงอีกสักจุดก็จะกลับแล้วครับฝน ตอนนี้ก็ยังตกไม่หยุดนะครับ
ตะโกก ตะโกก เสียงตะโกกไม่ดึงสายแล้ว ทำไมของเขาดึงเอาของเราแค่3 คันของเรามันเงียบจังวะ
อุ้ยฟองขึ้นเลย
นี่ยี่สกมาแล้วชัวร์ยี่สก
นี่ยี่โตเข้าถ้ามันอย่างนี้เนี่ย
<laughs> ยี่สกมาแล้ว
นี่แล้ว จำได้เลยพอมันเข้ามาอย่างนี้เนี่ย ข้างนู้นโดนอีกแล้ว
อยู่ นะ
ขึ้นน้ำด้วย อยู่
อยู่เดี๋ยวเนี่ยอย่าเพิ่งถ่าย
โดนแดงเล็กด้วยครับ ท่านผู้ชม
นี่เดี๋ยวไปซ้อนไปเขาก่อนซ้อนไปพี่เขา
อยู่นะครับ
โอ้ลำบากเมาก็เมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาไปโป๊ะปลากินเดินเนี่ย เดี๋ยวซ้อนปลาพี่เขาเนี่ยเดินเนี่ย
มาแล้วครับโดนคันเล็กด้วยครับ
ปลาขึ้น
ดูชม
ใส่ละเนี่ยกำลังเดี๋ยวให้เขาเอาปลาขึ้นก่อนปลามันไม่ลอยตัว ปลามันไม่ลอยตัวเห็นไหมเนี่ย ปลามันไม่ลอยตัว
ครับ เรียบร้อย
นี่ยี่สกมาแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหม
มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม
มีทั้งยี่สกโอ้ยมี เยอะอยู่ มืนมันลื่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ สิ่งที่รอคอยนะครับ
นี่ น้องเขาได้ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่นะครับ
นี่
สวยงามนะครับผม
เขาไกลยิ่งตัวใหญ่กล้องเนี่ย
นี่ครับขอบคุณน้ามากครับที่แชร์หมายมาให้ เดี๋ยวครับชมตัวต่อไปครับผม สวยงามครับขนาดฟ้าปิดนะครับพอตัวรอดครับผม
นี่ เห็นไหมพอได้
ชมตัวต่อไปครับ
โอ้ย ตึงนะชัวร์เลยอยู่ โอ้เล็กครับ
โอ้ย
มาผมเก็บ ทีเดียวตะโกเบีย
ตะโกเลยครับผม
ตะโกคู่ตะโกคู่
กำลังว่าจะอีกอันหนึ่งไปเก็บนะครับ
ดึงแรงดีตัว
ตี
ขอข้าวดีกว่า
อยู่ครับ อยู่ครับ
โอ้ตะเพียน
เพียน ตัวนี้ไซส์ดีเลยนะครับ
นะ นะตะเพียน โอ้โหไซส์สวยวะ
ตัวนี้ไซส์ดีเลยนะครับท่านผู้ชม
ของหรือเปล่า
ยอดเลยนะครับ
นั่นมีไข่นะนั่นน่ะ ครับ
ครับผมน่าจะไข่นะครับ ชมตัวต่อไปครับผม เราจะกลับแล้วครับอีกสักพักนะครึ่งชั่วโมง ฟ้าก็ปิดฝนตกไม่หยุดเลยครับ แต่ก็พอตกได้นะครับ พี่ครับ
ตะเพียน
พี่บัตรเอาแล้วครับ อยู่ไหม ดูว่าปลาอะไรหนักไหม ปลาอะไรครับ ตะโกก แรงอยู่นั่นน่ะ ตะโกก ตะโกกมาอีกแล้ว
ตะโกก
โกกมาอีกแล้วครับผมไซส์สวยเลยนะครับนี่ ดูครับท่านผู้ชม ไซส์ดีเลยนะครับ พี่ครับชมตัวต่อไปครับ
โกรตะโกร
ใกล้จะกลับแล้วครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็คลิปนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วล่ะครับ ก็พอแล้วล่ะครับได้เวลากลับนะครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกาฟ้าปิดนะครับ ครึ่งวันนะครับกับหมาย คลองประเวศบุรีรมย์นะครับบ้านโพฉะเชิงเทรานะครับถือว่า โอเคเลยล่ะครับขนาดฟ้าปิดฝนตกนะครับ ฝนตกฟ้าปิดพอได้วัดอยู่นะครับ ถือว่าไม่เหงานะครับถ้าแดดดีๆก็ น่าจะโอเคเลยล่ะครับ ส่วนพิกัดนะครับถ้าท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้าๆอยากจะมานะครับ ผมจะปักหมุดไว้ให้เช่นเคยครับที่คอมเมนต์แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ปักทุกจุดนะครับแชร์ทุกหมายถ้าเป็นคลองธรรมชาตินะครับหมายธรรมชาติยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็จะพยายาม หาหมายใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวชมปลารวมกันนะครับ นี่นะครับ หมายนี้มีปลาค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีทั้ง ยี่สก มีทั้งตะโกกนะครับ มีทั้งปลาพรมนะครับ ตะเพียนปลานิลมีหมดนะครับ หมายนี้ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ก็น่าจะ ได้สัก10 กว่าแต้มได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับที่สละเวลาเข้ามารับชม ขอให้ทุกท่าน ตกปลาอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม เอาตัดได้เลยก็อยู่ ครับ ครับปลา หมายก่อนกลับนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ